ของประธานเนืองศรีร่วมนะครับ ก็มีหลาย หลายชุมชนนะครับเข้าร่วมกัน มีบ้านเพิ่มน้ำมองนะฮะโบน่านะครับโบน่าดอนหมีก็มีครับ <laughs> หลายบ้านรวมกัน ซึ่ง เป็นการรำถวายหญ้าแล้วนะครับ ทำด้วยความสมัครใจนะครับไม่มีไม่มีใครบังคับนะครับ มาโดยสมัครใจ และในโอกาสในโอกาสนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ พ่อแม่พี่น้องที่มีศรัทธาที่จะร่วม บริจาคซื้อที่ดินถวายวัดนะครับก็เชิญทาง กองอำนวยการนะครับ ท่านเดินเข้ามาเดินตรงเข้ามาเลยนะครับ อ๋อขณะนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำมงท่านก็มาถึงงานแล้วนะครับ ท่านก็ได้ให้ความอนุเคราะห์ ในการจัดเต็นท์ต่างๆนะครับอันนี้เป็นได้รับความอนุเคราะห์จากท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำมงซึ่งได้ให้ เจ้าหน้าที่นะครับได้มาร่วม ในการทำให้เกิดความสวยงามของประลำพิธีในครั้งนี้นะครับ ชาวพี่น้องชาวทุกท่านนะครับก็ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ นางรำชุดนี้นะครับ ไปมาหลายจังหวัดแล้วนะครับนี่ มีแต่สุดยอด ถ้ายิ้มอีกสักหน่อยก็จะดีนะครับ <laughs> มีแต่คนสวยๆถือว่านางรำอาชีพนะครับนี่ ถ้าพ่อแม่พี่น้องผู้มีศรัทธานะครับที่จะร่วม ซื้อที่ดินถวายวัดนะครับเพื่อว่าเป็นการขยายวัดถ้ำย่างามของเรา ให้กว้างขวางขึ้นนะครับช่วงนี้มันยัง คับแคบอยู่นะครับ ก็เลยไปติดต่อ กับเจ้าของที่ดินที่มีที่ติดต่อกัน ทางเจ้าของที่ก็เลยขายให้สองสองไร่นะครับ เป็นจำนวนเงินหกแสนบาท และในขณะนี้ทางวัดและพี่น้อง ก็ได้ร่วมกันบริจาคไปแล้วผ่านไปแล้วได้หนึ่งไร่นะครับสามแสนกว่าบาทนะครับ อ๋อขณะนี้ก็ นางรำ นะครับ ขอเสียงตบมือให้กับนางรำนะครับ สุดยอดครับสุดยอด